ดังแล้วได้ตังค์เอา
เออได้อยู่ได้อยู่แต่พิลาจะไปขึ้น
หลายท่านเนี่ยอาจจะก่อนเข้ามาที่นี่อาจจะยังไม่ทราบว่าเมืองรองคืออะไร แต่หลายท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะเมืองรองแปลว่าอะไร แล้วเมืองรองมีทั้งหมดกี่จังหวัดในประเทศไทย เชื่อว่าเข้ามาในวันนี้เริ่มทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าเมืองรองเนี่ยมี ห้าสิบห้า จังหวัดนะคะแล้วเชียงรายก็เป็นหนึ่งในเมืองรองที่ดังมากๆเลยทีเดียวในประเทศไทยนะคะและเรียกได้ว่าเป็นปีที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีใหม่แล้ว เราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว
Land Year เราก็พยายามจะบอกว่าทั้ง ห้า ภาคตอนนี้ ร่วมกันขายขายทั้งเมืองหลักทั้งเมืองรอง เน้นทางด้านเมืองรองกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ นี่มาดูว่าแล้วเราทำอะไรบ้าง เราต้องการที่จะเปลี่ยน Product Catalog ซึ่ง Product Catalog อย่างต่างๆเหล่านี้ที่สวยๆงามๆเนี่ยให้เป็นเมนูประสบการณ์จริง การเป็นเมนูประสบการณ์จริงอ่ะสิ่งที่มันทำให้ประเทศไทยแตกต่างก็คือว่าเรา crafted ด้วยหัวใจก็คือว่าทุกคนใส่ใจในแต่ละเมนูประสบการณ์ เหมือนที่ไทยแอร์เอเชียทำให้เราเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะว่าน้องๆที่ไปเนี่ยเขาจะมีการสื่อสารด้วยด้วยหัวใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำให้เป็นจุดที่แตกต่าง นี่พอดูในกลุ่มลูกค้าเนี่ยกลุ่มลูกค้าเราก็เห็นแล้วว่าเมืองรองเนี่ยแต่ก่อนเราก็จะคิดว่า Active Senior นี่เราก็เพิ่มกลุ่มลูกค้าใหม่เป็นเป็น Gen X Gen Y แล้วก็อาจจะมีกลุ่มพวกกลุ่มใหม่ๆ Young O แล้วเราก็ Young O ก็คือเป็นพวก ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นี่ก็ชอบชอบเดินทางท่องเที่ยว หรือ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรายังไม่โอค่ะ
เราไม่โอค่ะเราไม่โอค่ะ
เรายังไม่โอค่ะ เรายังไม่โอค่ะ แต่พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่ชอบเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ และที่สำคัญเราก็
คือเราเป็นสายการบินที่มีเครือข่ายครอบคลุมมากที่สุดนะครับทุกเมือง เอาเป็นว่าเมืองไหนเครื่องบินลงได้นะครับมีสนามบินแล้วก็เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ที่เราใช้อยู่เนี่ยลงได้ผมไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเมืองรองนะครับไม่ต้องพูดถึงเมืองหลักเมืองหลักไปแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเมืองรองเนี่ยสิบห้าเมืองนะครับที่มีสนามบินแอร์เอเชียก็ให้บริการครบทุกเมืองนะครับ
วันโอ้โหเต็มทุกไฟล์จริงๆลูกเรืออย่างเราทราบดีเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่ายินดีมากๆที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยค่ะ
คู่คู่บ้านคู่เมืองคู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ครับ
เพราะว่าอะไรนะคะเราไม่ได้ทำแค่เฉพาะเมืองรองนะคะเราทำเราเราทำทุกอย่างที่ทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยว่าความถี่ของสายการบินมันทำให้เกิดการเดินทางทำให้เกิดวันพักค้าง ซึ่งมันก็เป็นที่มาที่เราทะลุเป้าในปีที่แล้ว การเดินทางจำนวนทริปของนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยมากกว่าปี หกสอง ซึ่งถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุด รายได้เนี่ยใกล้เคียงกับปี หกสอง มากๆ ก็คืออยู่อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งในปี หกสอง เราทำได้ล้านล้าน อันนี้ก็ต้องขอขอขอบคุณพันธมิตรที่ดีมากๆ ปีนี้เองอะนะคะ นอกจากเมืองรองเราก็จะยังมีเรื่องของการทำเรื่องโปรโมชั่น แต่นี้พอดูเรื่องโปรโมชั่นเมืองรอง เราก็จะมีการให้ราคาพิเศษสำหรับในส่วนของการเดินทางเที่ยวเมืองรองราคาพิเศษมากเที่ยวเดียวนี้แค่ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท แล้วจะเริ่มให้เกิดเริ่มให้ให้จองอะนะคะ ก็ในวันที่ ยี่สิบสาม มกรานี้ แล้วก็ต้อง first come first serve นะคะ รีบรีบกันหน่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังต้องบอกว่าเมืองรองที่ทำกับแอร์เอเชียไม่ได้หยุดอยู่แค่ภาคเหนือ จริงๆแล้วเนี่ยภาคเหนือเสน่ห์วันวันเมืองเหนือหลงรักแผ่นดินถิ่นอีสาน มีทั้งศาสตร์ธรรมะธรรมธรรมชาติวัฒนธรรม สบายสบายภาคตะวันออก แล้วก็ Trendy ซี ทู ภาคกลาง หรือหลอยแรงแหล่งใต้เนี่ยก็มีครบทุกอย่าง แล้วก็แอร์เอเชียก็จะพาเราไปพบประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวพี่ต๊อกอาจจะได้บอกนะคะว่าแล้วเรามีประสบการณ์หรือว่ามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรอีกบ้าง ซึ่งเราได้โปรโมชั่นพิเศษจากพี่ต๊อกตลอดเวลาอยู่แล้วจากจากทางแอร์เอเชียตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ทำงานอย่างอย่างคู่ขนานกันไปตลอดค่ะ
ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นทั้งพี่น้องเป็นทั้งกัลยาณมิตรนะครับ ในยามที่เราลำบากนะครับ ในช่วงที่ประเทศปิดต่างๆเนี่ยผมก็ได้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านท่านท่านรองและท่านผู้ว่าทุกท่านเนี่ยทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
พอดูแล้วเนี่ยก็อย่าลืมซื้อตั๋วเครื่องบินของ Air Asia เที่ยวด้วย เพราะว่า ยี่สิบสาม มกราคมนี้ก็เริ่มมีโปรโมชั่นแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ first come first serve ก็รีบจองกันเลยนะคะ ฝากไว้ด้วย
ลองปิดกา